อุณหภูมิที่หนาวเย็นวัดได้ต่ำสุด สิบ องศาเซลเซียสนะคะที่ยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้นะคะสร้างความประทับใจกับนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปสัมผัสอากาศหนาวช่วงวันหยุดยาวค่ะ เมื่อวานนี้มีผู้ที่เดินทางท่องเที่ยวเข้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์มากถึง สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คนนะคะ อีกจุดหนึ่งที่หมู่บ้านรักไทยหมู่เจ็ดตำบลชมพูอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนักท่องเที่ยวก็ไปชมทิวทัศน์แล้วก็ถ่ายภาพต้นไม้รูปหัวใจที่บริเวณหน้าผาบ้านรักไทยที่สามารถมองเห็นทิวทัศน์ได้อย่างกว้างไกลสุดสายตาแล้วก็ชมภูเขาหินปูนอายุ สามร้อยหกสิบ ปีล้านปีนะคะอย่างชัดเจนค่ะ
เป็นแหล่งไฮไลท์ของอำเภอเนินมะปราง ใครที่มาเนินมะปรางเนี่ยจะต้องมาขึ้นต้นไม้เขาเรียกว่าต้นมะคอแลนแล้วก็เติมคำว่ารอเธอ เพราะว่ารอทุกคนมาขึ้นให้มีความสุขค่ะ
อืม อืม อืมครับบรรยากาศการท่องเที่ยวช่วงนี้เป็นไงบ้างฮะ
ก็ดีขึ้นนะคะ หลายคนก็ให้ความสนใจ เพราะว่าวิวก็ได้ความอากาศก็เย็นขึ้น แล้วก็หลายคนก็จะมากางเต็นท์นะคะ
อืม
แล้วก็มาพัก แล้วก็ชมทะเลหมอก แล้วก็ชมดาวบนดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลายคนก็ไม่พลาดจะไปที่เชียงรายนะคะไปจับจ่ายซื้อสินค้าของที่ระลึกอาหารท้องถิ่นแล้วก็กิจกรรมรำวงย้อนยุคที่บริเวณถนนคนเดินเทศบาลนครเชียงรายท่ามกลางอากาศที่เย็นสบายนะคะตำรวจท่องเที่ยวอาสาตำรวจท่องเที่ยวก็มาช่วยดูแลความปลอดภัยแล้วก็อำนวยความสะดวกในด้านต่างๆด้วยนะคะ อำเภออุ้มผางจังหวัดตากก็มีการจัดกิจกรรมค่ะถนนคนเดินเทศบาลตำบลอุ้มผางชมชิมกินเที่ยวส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดนะคะแล้วก็ถือเป็นกิจกรรมแรกค่ะที่ได้เกิดขึ้นหลังจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวนั้นเริ่มฟื้นตัวกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ